ข้อที่6นะครับข้อที่6มาเริ่มต้นดูกันนะครับเราจะทำในวงเล็บก่อนโดยที่ข้างในวงเล็บเนี่ยเดี๋ยวเราจะแยกล่างเจ้าตัวนี้ออกมาก่อนนะครับตัวนี้แยกล่างเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยได้เป็น30บวกกับ3ส่วน4นะครับได้เป็นตัวนี้นะขอใส่วงเล็บนิดนึงนะครับตัวนี้มีคูณอยู่เราคูณ เท่าไหร่16ส่วนด้วย27นะครับ ขอใส่วงเล็บใหญ่นิดนึงนะครับคุมไว้ทั้งหมดเลย นะครับ ลบ35นะครับ7ส่วนด้วย9โอเคได้เป็นตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับเราก็แจกแจงตัวนี้เข้าไปปุ๊บให้ตัวนี้นะ ปุ๊บให้ตัวนี้นะ โอเคเราก็จะได้กลายเป็น30นะครับคูณกับ16นะครับส่วนด้วย27บวกกับ3ส่วน4นะครับคูณกับ16ส่วนด้วย27นะครับ ตัวข้างหลังยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ35เศษ7ส่วน9ถัดจากนั้นนะครับเราลองดูซิว่ามันตัดกันได้หรือเปล่านะครับตรงนี้ใช้แม่อะไรตัดแม่3 3 9 27ใช่ไหม3 1 3ใส่0 1ตัวนะครับ ถัดมาดูตัวนี้บ้างนะครับ4 1 4 4 4 16 3 1 3 3 9 27นะครับ10นะครับคูณกับ16ได้เป็น160ส่วนด้วย9บวกกับ1คูณ4ได้4นะครับ1คูณ9ได้9แล้วก็ลบกับ35นะครับ7ส่วนด้วย9รวมข้างในวงเล็บนะครับรวมได้ไหมรวมได้เพราะตัวอะไรเหมือนกันตัวส่วนเหมือนกัน160บวกกับ4ก็จะได้กลายเป็น164นะครับ ส่วนด้วย9โอเคตัวนี้เราวงเล็บออกแล้วเราแยกล่างตัวนี้ด้วยก็จะกลายเป็นลบเท่าไหร่35แล้วก็ลบกับ7ส่วนด้วย9เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้นะ ตัวนี้นะครับ ครูเอา35เนี่ยมาไว้ข้างหน้าก่อน นะครับลบ35นะ โอเค นักเรียน164นะครับลบกับ7ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยได้เป็น157นะครับ บวก157นะครับส่วนอะไร ส่วน9 ตรงนี้เรารวมกันไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เป็นลบตัวนี้เป็นบวกเราก็ต้องบวกลบแบบเศษส่วนธรรมดานะครับลบ35ส่วนด้วย1ใช่ไหมคอรนอของมันก็คือเลข9เอา9คูณทั้งเศษและส่วนจะได้เป็นลบ35ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย1คูณ9เข้าไปทั้งเศษและส่วน นะครับคูณไปเลย บวกกับ157นะครับส่วนด้วย9อ่ะมาคิดเลข เอา35คูณ9ได้อะไรนักเรียนได้315อย่าลืมใส่ลบ ส่วนด้วย9นะครับบวกกับ157นะครับส่วนด้วย9โอเคนะครับ ตัวนี้ทำไงต่อ นะครับตัวนี้ เราก็รวมตัวนี้สิข้างบนใช่ไหมตัวนี้ลบ315นะครับ315บวกกับ175ได้เป็นลบเท่าไหร่ลบ158ส่วนด้วย9โอเคตัวนี้นะครูขอทำให้กลายเป็นอะไรขอทำให้กลายเป็นจำนวนครั้งมันจะได้17ครั้งนะมันคือลบ17นะครับ เศษ5ส่วนด้วย9ตรงนี้คือคำตอบ